สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็มาพบกับ ทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่รอคอยการอัปเดต พืชผักสวนครัวของออยนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ วันนี้ออยก็จะมาชมนะคะ ดอกไม้กับพืชผักในสวนออยนะคะ เปิด ด้วยดอกไม้สีม่วงเลยค่ะ สีประจำวันเกิด อันนี้แค่สีชมพูนะคะ แต่ว่า มันมีดอกไม้หลากหลายชนิดบ้าง บางชนิดเนี่ยออยก็จำชื่อไม่ได้หรอกค่ะ ปลูกแล้วก็ลืมนะคะ แต่เพราะว่ามันเยอะมากเลย แต่ว่า ดูความสวยของพวกนางนะคะ พวกนางนี่สวยแบบมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ นี่ก็สีม่วง ม่วงบานเย็นอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ แล้ววันนี้ออยก็จะพามาดูนี่เลย หอมแดงของออยนะคะ ตอนนี้ได้อายุเท่าไหร่เอ่ย 3 อาทิตย์เนาะ ความสวยก็เริ่มเปล่งปลั่งนะคะ วันนี้ ออยก็ทำการพรวนดินให้นางนะคะ เพราะว่า พอนางเริ่มสวย วัชพืชก็เริ่มมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสัจธรรม นะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่อีกเช่นเคยดูสิคะ ก่อนหน้าที่จะพรวนดินเห็นไหมคะ หญ้าเนี่ยเต็มเลย หญ้าเนี่ยก็มักจะมาแข่งความสวยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลยออยให้ดูก่อนและหลังเห็นไหมคะ ก็คือเวลาก่อนที่จะพรวนดินดูนะคะ ต้นหญ้าเนี่ยขึ้นเต็มจะแข่งความสวยกับพวกนาง เพราะว่า หอมหัวใหญ่กับหอมแดงเนี่ยลงก่อน อย่างอื่นนะคะ แต่พอหลังจากที่ออยได้ทำการพรวนดินให้พวกนางก็จะอันนี้ก็ก่อนหน้า แต่ว่าหอมแดงเนี่ยยังจะไม่เยอะเท่ากับ หอมหัวใหญ่นะคะ พวกวัชพืชนะคะ อันนี้คือให้เห็นก่อนที่จะทำการพรวนดินก็จะมีเนี่ย ดินก็จะรู้สึกว่าแข็งเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศมันก็ยังหนาว แล้วก็ลมนะคะ อาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์หน้าก็จะเหมือนเช่นกันนะคะ อากาศ ย่ำแย่ ก็อย่างที่ออยบอกแล้วค่ะว่าการปลูกผักในเมืองหนาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ มันแปรปรวนได้ตลอดเวลาค่ะ สมมติว่าเราเห็น อ๋อ มีแสงแดดเราดีใจ 1 ชั่วโมงถัดไปอาจจะเป็นฝนตกอาจจะเป็นลมนะคะ นี่แหละค่ะก็คือปัญหานะคะ เห็นไหมคะ ออยก็ต้องมาถอนพวกนางแล้วก็ค่อยๆพรวนดินนะคะ ก็ต้องได้ใช้เสียมเล็ก เพราะว่าถ้าเราไปใช้ อุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวก็จะไปโดนรากเขาอีกต้องทนุถนอมค่ะ ทนุถนอมเหมือนลูกเลยนะคะ <laughs> นะ ในเมื่อเราได้ปลูกเขาดูแลเขาเราก็ต้องใส่ใจค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นผักเป็นอะไรอะ เราก็ต้องดูแลเขานะคะ พอถอนหญ้าให้พวกนางแล้วก็พรวนดินพวกนางรดน้ำให้พวกนางพวกนางก็จะสวย แต่ว่า ในวันที่ออยได้ทำการบันทึกวิดีโอเนี่ย หลังจากที่ออยพรวนดินให้เขาเสร็จฝนก็ตกลงมานะคะ ก่อนหน้าก็ตกแต่ว่าตกนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ ดินก็จะ พอชุ่มนะคะ แต่ว่าไม่เปียกมาก แต่หลังจากที่ออยพรวนดินให้แล้วเนี่ย ฝนกระหน่ำลงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นการดีให้พวกนาง เพราะว่า พรวนดินเสร็จรถ เทวดาเยี่ยวลงมาให้เลย <laughs> พวกนางก็จะได้สวยค่ะ นี่ก็คือความภูมิใจ เดี๋ยวถึงเวลาเก็บเกี่ยว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ที่ออยอัปเดตให้ดูนะคะ เกี่ยวกับหอมแดงนะคะ แล้วก็ ผักกาดนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ของที่นี่นะคะ อย่างที่ออยได้เขียนนะคะ มีทั้ง วันเวลาที่ออยลง อันนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ก็ระยะเวลาก็ประมาณสัก 3 อาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะ บางต้นก็ยังโอเคใบเหลือง ออยก็ต้องได้ตกแต่งให้พวกนางนะคะ เพราะว่า อากาศนะคะ อย่างที่ออยบอก อากาศแปรปรวนอยู่ทุกวันนะคะ วันหนึ่งนี่แบบ มีเยอะมาก แดด ฝน ลมนะคะ ครบเลยนะคะ ก็ แต่ไม่เป็นไร เราเอาใจใส่เขาเดี๋ยวเขาก็สวยเอง อันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ ผักสลัดก็กำลังสวย ก็ต้องได้พรวนดินให้เช่นกันนะคะ ทุกอย่างเพราะว่า 1 อาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์เราต้องทำการพรวนดินให้เขา ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย หน้าดินด้านบนเนี่ยจะแข็งนะคะ เพราะว่ามันจะมีลมตลอดนะคะ ลมจะมาถึงแม้ว่าเราจะรดน้ำให้เขา พอลมมา ดินหน้าดินด้านบนจะแห้ง ถ้าหากว่าเราไม่พรวนดินเนี่ย ดินก็จะแข็งใช่ไหมคะ แล้วผักของเราก็จะไม่สวยนะคะ ก็ต้องทำการพรวนดินถอนหญ้านะคะ อย่างที่ออยบอกว่า เราต้องใส่ใจเขานะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงผัก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องการความเอาใจใส่นะคะ ถ้าเราใจใส่เขาเห็นไหมคะ ความสวยก็เริ่มเปล่งปลั่ง นั่นแน่ แล้วเราต้องมาประชันกันว่าใครจะสวยกว่ากัน อันนี้น่าจะเป็นของที่นี่น่าจะเป็น โคโรบี้หรือเปล่า ปลูกแล้วก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าอันนี้ออยลืมเขียนชื่อเนาะ ยังไงก็รอดูตอนเขาโตแล้วกัน <laughs> บางอย่างออยก็เขียนชื่อไว้ บางอย่างออยก็ลืมนะคะ ถ้าไม่ได้เขียนชื่อไว้ในวันที่ปลูกเนี่ย มันก็จะสมองก็จะเบลอๆ เพราะวันปลูกหลายอย่างมาก ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วกินคนเดียวนะคะ ปลูกแล้วก็เอาแจกจ่ายเพื่อนนะคะ ข้าวโพดออยค่ะโผล่แล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่สังเกตเห็นไหมคะ แต่ละอย่างเนี่ยเขาจะขึ้นไวขึ้นช้าไม่พร้อมกัน เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวโพด จากบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือพันธุ์ไทยนะคะ ไม่ใช่ของที่นี่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขึ้นช้าหน่อย เพราะเขาต้องต่อสู้กับอากาศที่นี่นะคะ แต่ก็ดีใจค่ะ พวกนางโผล่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ผักอย่างอื่นเนี่ยโตกว่าพวกนางเป็นหลายเท่าตัวเลย แต่ว่า ไม่เป็นไรพวกนางก็โผล่ขึ้นมาละให้ได้ดีใจเนาะ เพราะอันนี้ออยเขียนวันที่เอาไว้ออยก็เลยจำได้ด้วย ว่าน่าจะพร้อมๆกัน แต่น่าจะเป็น หลังจากที่ปลูกต้นหอมอยู่นะคะ น่าจะเป็นน้องต้นหอมอยู่ น่าจะเป็นน้องเขาสัก2อาทิตย์หรือเปล่าประมาณนี้อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ และวันนี้ นี่เลยค่ะ ได้เวลาแล้วทำอะไรเอ่ย ออยทำอะไรเอ่ยขุดหลุมทำอะไรเนี่ยเต็มเลย วันนี้เป็น ชาวสวนเต็มตัว <laughs> สวนผักสวนครัวนะคะ ไม่ใช่ว่า สวนใหญ่โตอะไรหรอกนะคะทำเพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกเป็นสิ่งที่เราชอบได้รีแลกซ์นะคะ ในฤดูกาลนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ สวรรค์เลยค่ะ นะคะ ก็ ออยก็ทำการเตรียมหลุมเขาไว้นะคะ ให้ครบหมดเลยว่าเราจะปลูก แต่ละอย่างแต่ละอย่างกี่ต้นนี่เลยค่ะ น้องพริกของเรานั่นเองนะคะออยก็ทำการเช็คก่อนว่าเขาจะมีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ที่เราได้ ทำการกล้าเอาไว้แล้วเราจะปลูก เสร็จแล้วเราก็เตรียมหลุมไว้นะคะออยก็ขุดหลุมแล้วก็เตรียมย้ายบ้านให้พวกนางเลยค่ะ พวกนางเริ่มโตแล้ว เราก็ต้องย้ายบ้านให้พวกนางนะคะ ย้ายลงหลุมเลยค่ะ วันนี้ออยต้อง รีบเอาลงเพราะว่าช่วงนี้อย่างน้อยเนี่ยฝนตกตลอด เวลาเราเอาลง มันก็จะดีกับเขานะคะ เพราะว่าเวลาปลูกก็ปุ๊บฝนตกลงมาให้ เขาก็จะได้ทำการ ติดง่ายนะคะใน บ้านหลังใหม่นะคะ หลังจากที่อยู่ในกระถางเล็กมานานนะคะ เห็นไหมคะเราก็เอาไป วางไว้ตามหลุมของเขานะคะ ให้ครบ เรียงให้ครบเลยค่ะ พริกนี่น่าจะประมาณออยคิดว่าน่าจะประมาณ 28 หลุมเนาะ 28 ต้น เพราะว่าชอบกินพริกก็ปลูกพริกเยอะๆ เราต้องใช้พริกตลอดเวลาที่เราทำอาหาร ทั้งที่ตอนนี้ออยก็ <laughs> เป็นเกี่ยวกับกระเพาะนะคะ แต่ว่ากินเผ็ดมากไม่ได้แต่ว่าก็ชอบ เพราะว่าพริกเนี่ยต้องมีติดครัวเรือนเอาไว้และนี่เลยค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ย ลูกชายออยชอบทานมาก เพราะฉะนั้นแต่ละปีออยก็จะปลูกเยอะมาก ปลูกแล้วก็ไม่ใช่ว่า เรากินคนเดียวครอบครัวเดียว คือเพื่อนมาก็เอาแจกเพื่อนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝรั่งหรือเพื่อนไทย เพราะว่าฝรั่งเนี่ยก็จะชอบมากมะเขือเทศ เวลาถึงเวลาเก็บเกี่ยวออยก็จะบอกเขาว่า เพราะว่าเขาปลูก เขาบอกว่าเขาปลูกแต่ลูกเขามันไม่ติดเยอะ ออยก็ให้เขามาเอาค่ะ แต่ละทีก็มาเอาทีละ ถังสองถังนะ อันนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็ปลูกเสริมนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ปลูกง่ายนะคะ มันฝรั่งแค่เอาหัวลงดินเขาไม่ได้ต้องการเอาใจใส่ดูแลอะไรมากมายนะคะ แล้วก็พอเสร็จเขาเริ่มสวยก็พรวนดินให้เขาแค่นั้นนะคะ น้ำก็ไม่ต้องรดอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเขาไม่ต้องการน้ำเยอะแต่มีรดให้บ้างนะคะ แล้วก็พรวนดินนะคะ แล้วพวกนางก็จะสวยนะคะ แล้วนี่เลยต้นแอปเปิลของออยนะคะ ก่อนหน้าถ่ายให้ดูยังดอกเล็กๆเห็นไหมคะ ตอนนี้ดอกเริ่มสวยแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดอกก็บานแข่งกันกับต้นเชอรี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ดอกเชอรี่เริ่มโรย แต่ก็จะเป็นเตรียมออกลูกใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นดอกแอปเปิลค่ะ ต้นแอปเปิลต้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้นใหญ่นะคะ ก็อายุก็เท่าๆกันกับเชอรี่นั่นแหละค่ะ แต่ว่า แต่ละปีเนี่ย ลูกดกมาก เวลาเพื่อนบ้านมา ตัวเล็กๆเป็นเด็กอะนะคะ เด็กฝรั่งเขาก็จะมาชอบมาขอว่า โอ๊ยฉันขอเก็บแอปเปิลได้ไหม เพราะมันต้นมันเล็กใช่ไหมคะ ออยก็ให้เขาเก็บเล่นกินด้วยเล่นด้วยตามประสานะคะ เพราะว่าเด็กฝรั่ง เด็กผู้หญิงคนนั้นน่าจะประมาณ4ขวบค่ะ กำลังพูดเก่งเลย นางก็จะชอบมาช่วย เวลาออยถอนหญ้านางก็จะชอบช่วยมากเลย แล้วก็เสร็จแล้วก็จะขอเก็บ แอปเปิล กินบ้างเล่นด้วย <laughs> นะคะ แต่ปัญหาก็คือออยจะไม่ได้ถ่ายเด็กลงมาให้ดูนะ เพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าที่นี่เขาจะ ควบคุมมากนะคะ เรื่องเด็กนะคะ เพราะนั้น เราก็ไม่กล้าที่จะเอามาถ่ายให้ลงนะคะ ขนาดลูกตัวเองยังถ่ายวันละนิดเองนะคะ แล้วก็นี่เลย โอ้ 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 ทิวลิปสีชมพูสีส้มนะคะ เห็นไหมคะ ส้มอมเหลือง ก็เห็นไหมคะ เขาได้ฝนนะคะ อย่างที่ออยบอกอะ ฝนตกลงมาเนี่ย เวลาฝนตกก็จะเป็นลักษณะเงี้ย ก็จะนางก็จะเปียกชุ่มชื่นแล้ว แต่ว่าปัญหาคือถ้าตกหนักแรงมากเนี่ย ดอกของนางก็จะร่วงได้ด้วยนะคะ อันนี้คือปัญหานะคะ เห็นไหมคะเนี่ยยังมีฝนเม็ดฝนป๊อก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 ลงมาเวลาที่ออยถ่ายนะ เพราะว่า อากาศมัน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ออยจะปิดท้ายด้วยดอกทิวลิปสวยๆสีชมพูนี่กันเลยนะคะ ก็ออยหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการชมคลิปนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ